สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทางฝั่งลาวและทางต่างประเทศและในประเทศไทยของเรานะคะ วันนี้เป็นวันดีเดี๋ยว วันนี้เป็นวันดี วันที่มารับลูก ลูกชายหรือลูกสาวลูกสาว
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาวค่ะ สีแดง แรงฤทธิ์แล้วก็สวยๆรวยๆเฮงๆวันนี้นะคะ มารับลูกสาวค่ะสวยมากเลย ขอให้รวยๆปังๆ แล้วก็ขอให้เป็นเด็กดีของแม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปน่ารักน่ารักที่เราถ่ายกับน้องๆของบริษัทที่สวยที่สุดเลยค่ะ สีแดงแล้วก็สวยมากเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอเชิญนะคะเพื่อนๆคนไหนที่จะอ่าซื้อรถนะคะ มาหาน้องๆที่นี่ได้เลยค่ะ ทั้งสวยทั้งพูด
ค่ะ
ดี สวยรวยเก่งนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ